พี่พาย ผมรักพี่จริงๆได้ใช่ไหม ได้ไหม
ได้ครับ
พี่พายร้องไห้ทำไม
พี่ขอโทษ พี่น่าจะสกายเร็วกว่านี้ น่าจะสกายตั้งแต่ตอนนั้น พี่จะไม่ทำให้สกายต้องเจ็บ ไม่มีวันทำให้สกายต้องร้องไห้ ไม่มีวัน ให้สกายต้องเจอเรื่องแบบนั้น
แต่เราก็เจอกันแล้วนี่ไง
สกาย คำถามอะ ไม่ใช่ว่าสกายรักพี่ได้ไหม แต่พี่อยากให้สกายรักพี่คนเดียว พี่จะไม่ยอมให้สกายรักใครอีก เพราะพี่จะไม่ทำให้สกายต้องเจ็บ
ผมจะไม่เจ็บ ถ้าพี่ยังอยู่ข้างๆผมแบบนี้ ไม่ร้องไห้นะ
วันไหนก็ไม่มีวันนั้น วันที่ฉัน